สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาถึงเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะครับสำหรับ เดือนสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ ก็จะมาดูเรื่องของราศีก่อนนะครับ เป็นราศีแรกของเดือนมิถุนายนนี้ก็คือราศีมังกรนะครับ ดูว่าการเงินนะครับ การงานความรักนะครับ สุขภาพของชาวราศีมังกร ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ มีเกณฑ์ไปในทางไหนนะครับ มาดูใบแรกนะครับของชาวราศีมังกรเกี่ยวกับการเงินนะครับ ได้สามเหรียญนะครับ สามเหรียญหมายถึงอะไรครับ เหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ เรื่องเงินเงินทองทองอยู่แล้วนะครับ เมื่อสามเหรียญออกมาเนี่ย ไพ่ใบนี้มีกำลังนะครับไพ่สามเหรียญหมายถึงความเชี่ยวชาญนะครับ ความชำนาญ มีความสามารถนะครับ มีกำลังในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ถ้าได้สามเหรียญนี้นะครับ เชื่อได้ว่าชาวราศีมังกรนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ไม่ลำบากเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ สามารถ แก้ไขปัญหาเรื่องการเงินนะครับ ได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ สามเหรียญเนี่ยซึ่ง ที่หมายถึงความเชี่ยวชาญความชำนาญเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ชาวราศีมังกรจะมีความสามารถนะครับ หาเงินได้ค่อนข้างคล่องนะครับ การเงินที่เคยติดขัดในเดือนก่อนๆนะครับ ก็ดีขึ้นในช่วงเดือนนี้นะครับ ดูแล้วการเงินของชาวราศีมังกรดีไปซะทั้งหมดในช่วงเดือนของมิถุนายนนี้นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ คนที่เคยมีปัญหาเรื่องการเงินก็ดีขึ้น ส่วนคนที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปใหญ่นะครับ สบายใจได้นะครับ ในเรื่องของ เรื่องการเงินอ่ะมาดูการงานอีกหนึ่งใบนะครับ ชาวราศีมังกร การเงินดีนะครับ การงานจริงๆแล้วเนี่ยเก้าดาบนะครับ ดาบมันหมายถึงอุปสรรคอยู่แล้วนะครับ แต่ใน ไพ่ใบนี้นะครับ ความเป็นเก้าดาบมันหมายถึงอุปสรรคภายในใจนะครับ ในรูปธรรมนะครับ มันไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น การงานของท่านก็ ยังดูทรงๆตัวยังดำเนินไปได้อย่างอย่างราบรื่นเพียงแต่ว่า นะครับ ความรู้สึกนะครับที่มันทำให้เราวิตกกังวลอะไรบางอย่าง มีอะไรที่ทำให้คิดเครียดเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ ในสิ่งที่มันยังไม่เกิดนะ เราอาจจะคิดไปก่อนว่ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเกิดนะแต่มันจะเป็นความรู้สึกของเราที่กังวลไปก่อนหน้านะครับ ดูแล้วก็ดีครับการงานแต่ให้ระวังความรู้สึกตัวเอง มันจะทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์กับการงานในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ได้นะครับ มาดูเรื่องของความรักอีกหนึ่งใบนะครับ ความรักได้สามถ้วยเลยนะครับ อืม เลขสามขึ้นคู่อย่างนี้ถือว่าดีมาก และสามเหรียญกับสามถ้วยก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรนี่นะครับ พอ อ่ามีสามถ้วยขึ้นมานี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับคนที่นะครับยังไม่ได้แต่งงานนะครับ และมี เป้านะครับที่จะแต่งงานในเร็วๆนี้ มิถุนายนนี้มีโอกาสสูงครับที่จะ มีเกณฑ์การแต่งงานหรือประสบความสำเร็จเกี่ยวเกี่ยวกับความรัก คนที่เคย มีเป้าหมายนะครับรักใครอยากจะจีบใครสักคนนะฮะอยากจะเข้าไปพูดจะเข้าไปคุยเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับในเดือนนี้ส่วนคนที่มีคู่ครัวเออเขาเรียกว่าครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ก็ มีความสุขนะครับยังมีความสุขเหมือนเดิมคนที่เคยระหองระแหงเคยมีปากเสียงกันก็มีโอกาสกลับมาคืนดีกันนะครับมาดูอีกหนึ่งใบครับเรื่องของสุขภาพ Judgment เออนี่นะครับผมชอบไพ่ใบนี้นะครับ Judgment มันหมายถึงการกระทำนะครับเอ่อท่านทำยังไงมันได้อย่างนั้นมันหมายถึงการกำหนดเองของการกำหนดได้ของตัวเองเรื่องสุขภาพเรื่องการเดินทางนะครับมันบอกไว้เลยว่ามันอยู่ที่ตัวของเรานะครับกำหนดขึ้นมาเองนะครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเมื่อเราประมาทแต่ถ้าเราระมัดระวังตัวอย่างดีนะครับดูแลตัวเองอย่างดีทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนั้นคนที่มีโรคภัยไข้เจ็บก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าท่านหมั่น นะครับเอาใจใส่กับสุขภาพตัวเองนะครับสุขภาพก็ดีขึ้นแต่ถ้าท่านปล่อยปละละเลยก็ทรุดลงนะครับส่วนคนที่มีมีปัญหานั่นก็เหมือนกันนะครับ ยังไงท่านก็ต้องดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับถ้า ปล่อยปละละเลยนะฮะอย่างเช่น ไม่สนใจกินนู่นกินนี่โดยที่ไม่ระวังมันก็อาจจะทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับ Judgment เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ อ่ะสำหรับไพ่นะครับชุดของราศีมังกรในเดือนมิถุนายนนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบไว้แค่นี้นะครับถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ